ไปเลยไปเลยไปเอ้
ข้ามข้ามเอ ย
ยอันนี้แหละอันนี้แหละ เอาไปคนเดียวพอไหม
ฟอง ไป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 พี่ก้องปล่อยพี่ก้องปล่อยพี่ก้อง
เล็กอย่าพึ่งเล็กอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็ก บอกว่าไปคนเดียว
ผมไปเองพี่ก้องปล่อยพี่ก้องไม่ปล่อยอ่ะ
คืออยู่ตรงกลางแล้วไง
อย่าบอกนะว่า
ต้องมาเอาใหม่อยู่ข้างบนนู้นผมเห็นแล้วอยู่ที่เดิม
พี่ใหม่
โอ้โห
โอ้โห
ไอบายพี่ไอโบไอเบ ไอบายพี่ไอโบไอเบโบไอบายพี่ไอโบไอเบ
แต่ผมเองผมเป็นคนรับผิดชอบเองผมทำให้รู้ว่าผมช้ำขนาดไหนผมขอโทษทุกคนผมเศร้าโศกเสียใจผมเอาเองเดี๋ยวผมไปเอาเองผมจะตั้งใจผมตั้งใจไปเอาเองทุกคนผมตั้งใจไปเอาเองครับทุกคนครับขอโทษครับ
แล้วเราให้กำลังใจ
ไป นี่คือไม่คิดจะทำอะไรกันแล้วใช่ไหมตอน
อเล็ก อเล็กช่วยกูด้วยกูอยู่ตรงนี้
ไหนพี่ใหม่อยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างๆฝั่งนี้อันสุดท้ายลูกกิ้งอันสุดท้ายมาช่วยหน่อย
ลูกกิ้งอันสุดท้ายไหนวะ
อะไรอะพี่โลออนนะพี่ตรงไหนอะ
ไอ้ลูกล้อเนี่ยที่มันกระโดดเข้ามาอันสุดท้ายเลยมันต้องทำยังไงวะ
ลูก
อันไหนวะ
อันสุดท้ายทุกคนจะมองไม่เห็นผมเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนมองไม่เห็นผม
อันไหนวะ
อันไหนวะ
อันสุดท้ายดูดีๆดูดีๆ
อันไหนล่ะ อันไหนอันสุดท้ายวะ
ดูดีๆ
อ้าวพี่ไผ่
ดูดีๆอยู่นี่
พี่ก้องอะพี่ใหม่ รอตรงนั้น
ฮัลโหล
พี่ใหม่รอตรงนั้นพี่ใหม่รอตรงนั้นผมกำลังไป
พี่ไผ่ฟองรอรับนะพี่ไผ่ฟองรอรับรอรับ
ได้
รับพี่ไผ่
โคตรมีประโยชน์เลย
<laughs>
พี่ไผ่อยากคิดสั้นพี่ไผ่รอก่อนพี่ไผ่
รอรับ
หนูเราต้องทำมือ
ชีวิตไม่ใช่เธอตามหาความฝันนะพี่เราของเราที่สำคัญ
พี่ใหม่ผมมาแล้วพี่
หนูเราต้องทำมือแบบนี้หนูเอาไว้รอรับพี่ใหม่หนู
เท่าไหร่ เออเราต้องจับกันเราต้องจับ
โอ้
จับไว้
เล็ง
กัน
จับกัน
ดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆโอ้โห
เอาไว้เอาพี่ใหม่พี่ใหม่รอรับแล้ว
พี่ไผ่ พี่ไผ่รอ
พี่ใหม่
โอ้โห
อะไร
กูเกาะตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย
อะไรพี่ใหม่รอรับแล้วเนี่ยพี่ใหม่รอรับแล้วไม่เจ็บพี่ใหม่
พี่ใหม่ปล่อย พี่ใหม่ปล่อยพี่ใหม่ปล่อยไม่เจ็บพี่ใหม่ปล่อยไม่เจ็บน้องกำลังรอรับอยู่สวย
พี่ใหม่ ไม่เจ็บ พี่ใหม่
พี่ใหม่รอรับ
ไปแล้วรอรับแล้ว
เอ้าเฮ้ยกูขึ้นมาเฉย
อ้าว
เอ้า
พี่ใหม่ลงไปพี่ใหม่ลงไปพี่ใหม่ลงไปผมเอง
เฮ้ยเฮ้ยลงทำไมลงทำไมเกาะไว้ก่อนกูเกาะไว้ก่อนเอาเล็กไปก่อนเลย
ผม เฮ้ยได้อยู่พี่ใหม่ปะสุดยอดนะชมช่ำแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยพี่ก้องกับฟองมารอรับอันนี้ด้วยมารอรับอันนี้
หนู เรามี ให้รอรับรอรับ
ผมจะโยนนี้ลงไป
กูไม่
ไปไปไปรอรับรอรับ
เหมือนเราไม่มีประโยชน์อะไรกับเขา
จะโยนอันนี้ลงไป
เดี๋ยวเราไม่มีประโยชน์อะไรกับเขา
รอรับรอรับพี่รอรับ
มารอรับรอรับน่ารัก
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
เฮ้ยมารอใกล้ๆรอใกล้ๆดิรอใกล้ๆหน่อย
โอเค
ใกล้ๆหน่อยใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีกโอเคตรงนั้นนะตรงนั้นนะรอรับนะหนึ่ง
รับ
สองอย่าให้แตกนะอย่าให้แตกนะสองท่ามไป้รับ
ได
โอ้โห
ทำได้นะพี่ฟองทำได
โอ้สุดยอดฟองทำได้ไงวะเนี่ย
โอเคไปกันเลยเดี๋ยวผมรอตรงเนี้ยเดี๋ยวเพื่อตกอีก
ไม่ตกพี่รอบนี้เราฉีดเซียนแล้ว
เอ้ยใครก็ได้ไปเอาไอ้ฟองมันเอาไปแล้ว
ฟองตรงนั้นมันติดฟองติดตรงนั้นติดเราออกทางอื่นฟอง
ฟังไม่ได้
พี่เข้าใจว่าฟองตั้งใจมีจิตใจไมตรีที่ดีฟองต้องทำดี
โอเค ผมรอตรงนี้นะผมรอตรงนี้นะ
ๆได้พี่ได้
กูจะไม่ทำอะไร
แผนอะไรวะเนี่ย
ผมจะไม่ยุ่ง
แผนลวกอีกรอบไปฟองมาฟองพี่จะให้ฟองเป็นคนทำให้พวกเราผ่านด่านพวกเรามีวันนี้ได้เพราะฟอง
ได้พี่โปรดจงไว้ใจและพี่เชื่อใจในตัวฟองนะพี่
เพราะท่าเต้นฟองจริงๆใช่ใช่ ทำได้ดีมากฟอง
เฮ้ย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 
ดูสถานการณ์แล้วกูได้เอาอันนี้อันใหม่ลงไปแน่เลย
เราให้กำลังใจก็พอ ฟองพี่ให้กำลังใจฟองเสมอพี่เป็นกำลังใจให้ฟองเสมอมาและตลอดไปฟองนี่ไงฟองทำได้พี่ใหม่ผมพี่อย่าหมิ่นฟองได้ปะ
เล็ก
ฟองทำได้ฟองทำได้ฟองอีกนิดเดียวฟอง อีกนิดเดียวฟอง ฟองไปรอ
ไอ้ผมยืนตรงนี้ผมเห็นหมดเลยเห็นทุกอย่าง
<laughs>
ฟองเดี๋ยวมันก็วนมาเดี๋ยวมันก็วนมาฟองฟอง
เดี๋ยวมันก็วนมาหนูมันจะวนมาหนูมันจะวนมา
มาแล้วฟองมาแล้วมาแล้ว ฟองฟองสวยฟองฟองอย่าเพิ่งฟองโอ้แล้ว
หนูจับไว้ก่อนหนูจับไว้ไงวะ
รอบสามเป็น
ไม่จับไว้เดี๋ยวมันตั้ง
ฟอง
หนูจับ
ฟองไปไหนแล้วเฮ้ยจับไว้ยังอยู่ไหมเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยอย่าตัดสายยังอยู่ยังอยู่
มันจะหมดแล้ว
ฟองมาฟองฟองมาจับจับจับมาเลี้ยวขึ้นมาฟองสวยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้วพี่เอามาแล้ว พี่เอาเองพี่เอาเองฟองพี่เอาเองพี่เอาเองฟอง
ไปเลย
โอ้ยพี่ช่วยด้วยฟองจะจับ
เดี๋ยวตก โอ้ยกูเมาแล้วเนี่ยกูเมาแล้ว
ฟองฟอง ฟอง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 โอ้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
มาตรงนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมาเฉย
โอ้ยผมหลงกล ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ยอย่างเมาเมามาก
ถึงแล้วจะถึงประตูแล้วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวจะถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเตรียมตัว
พี่ก้องจับ
ถึงแล้ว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 
พี่ก้องจับพี่ก้องจับ
เล็กเข้ามา เล็ก
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาดึงเข้ามาดึงเข้ามา
เข้ามาเออ เออ
ถ้าไม่มีฟองนี่แย่ไปแล้วนะเนี่ย
อัน
ใช่
โอ้โห
นี้เอาไปคนเดียวไปคนเดียวอันนี้เอาไปคนเดียว
เอาใครเอาไปพี่ก้องเอาไปไอ้ฟองเอาไปเดี๋ยวไอ้ฟองเดี๋ยวไอ้ไม่เอา
ไม่กูไม่รับผิดชอบ
เดี๋ยวผมรออยู่ตรงเนี้ยผมรออยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวฟองไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฟองไม่เอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มั่นใจ พี่มั่นใจในหลักสูตรพี่ไปเองพี่จะแก้ตัวที่ผิดมาโอ้ เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ผ่านแล้วใช่ไหม
ย
เยี่ยมผ่านพี่
โอเค
รอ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 สุดยอดทุกคนครับผมผ่านครับ
แต่
ผมคือประชากรคุณภาพ เอ้า
รู้สึกจะมีคนตก
เฮ้ยเฮ้ยโยนเกมมันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย ฮัลโหล กูไม่เล่นแล้วไหมกูเล่นไม่เล่นด้วยไปแล้วกูไปแล้ว รอตรงนี้ดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมารอรับแล้วมารอรับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยรอพี่ใหม่เดี๋ยวพี่ใหม่เขาก็มาเรารอตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ใหม่เขาก็มา
พี่ใหม่อยู่ไหน พี่ใหม่อยู่ไหน
พี่ใหม่เขาต้องเอาถังมาด้วยเรารอตรงนี้แหละ
เอาถั
เออรอตรงนี้แหละฟอง
งอะไร
ถังอะไรถังอะไรไม่ต้องรอ
รอตรงนี้แหละ รอตรงนี้แหละไม่ต้องไปเราไม่ต้องเออ
พี่ใหม่มาแล้วรออยู่ตรงนี้พี่ใหม่
ใช่เป็นกำลังใจให้พี่ใหม่เรามาเต้นกันดีกว่าฟองดื้อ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 เพลงมันแปลกๆว่ะเพลงมัน
ใช่พี่อเล็ก
เพลงมันเอา
นี่ต้องเพลงนี้
โอ้โห
งมหอยบองมหอยบองมหอยหำหำหอยบองมหอยบองมหอยบองมหอยหำหำบองมหอยหำบอ
<laughs> เพลงบ้าแล้วเนี่ย เย้ งมหอยบองมหอยบองมหอยบำบอ งมหอยบอ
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 โอ้กูตาย
งมหอยหำบองมหอยหำบอ
เอาแล้วรถถังอะ
อยู่นู่น อย่าไปเอาไว้นึง
เฮ้ยกูตายนั่นไงว่าแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยนิดเดียวก็ไม่พากันเอาเข้ามา
มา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 
รอดกูรอดกูรอดคนเดียว
เออ
เออ
นี่เราจะจบแล้วเหรอ
เออ
เย
ชาบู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 
้ ใช่ เออจะผ่านแล้วเย้งมหอยบองมหอยบองมให้อะไรนะ
งมหอย กับหำบองมหอยบองมหอยบองมหอยหำบอ
เพลงอะไรวะเนี่ย
จับหาม
เพลงของฟองเอง
เอา
ซิงเกิลของฟองเอง
ไปดิเฮ้ยโอ้โหรออะไรล่ะครับไป
ไปทางไหน
เย้เอา
อ้าว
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 อ๋อต้องวันนี้ป่ะวันนี้เปล่านี่ตรงนี้มันจะเปิดเปล่า
ทางไหน
เอ้าไม่เห็นเปิดเลยวะ
เอา
เอ้า
เอา
อะไรวะ
เอา
เอ้า
ยังไม่ตรงนะเปล่า
ต้องมีสวิตช์หรือเปล่า
อะไรไม่ตรง
เอา
อ๋อ เอาง
ก็ไผ่ป่ะก็ไผ่ป่ะก็ไผ่ก็ไผ่ก็หมับป่ะ
งงตับ
เฮ้ยเหมือนมันจะขึ้นนะเปิดขึ้นน่ะดันขึ้นน่ะ
ดันขึ้นเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใครกระทำตูดผมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ให้ไถตูดให้ไถประตูขึ้น
เอาละ
โอ้โห
ขึ้นไหมดึงออกได้ไหม
แล้วข้างในแสงสีเสียงด้วยนะ
เอา ทั้งหมดกูทำมาเพื่อ
มันต้องมีสวิตช์ดิ
เออมันต้องมีสวิตช์สินี่ปะตุ่มที่ปะ
เอาสวิตช์มันอยู่ไหนอะ
ตุ่มไฟนี่ปะ ติดตูดตูด ตูด
กดดู เงียบกิ๊บ
ตูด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  เอา
งงตับทีนี้สรุปก็ไม่ผ่านกูเล่นทำไมเนี่ยเอ้ยแล้วนั้นมันเหลืออันนึงอ่ะอ๋อใส่ใหม่เหรอ
หรือว่ามัน เฮ้ยมันมีห้องให้ไปมันก็ต้องไปได้สิ
เออมันต้องไปได้ดิ
เนี่ยดูดิห้องนั้นมันแสงสีเสียงมากเลยงมหอยบอมากเลยห้องนั้นอ่ะ
เออ
เป็นไฟเทค
ถ้าเราต้องไปงมหอยบ่อุ้ยอุ้ยมัน
เฮ้ยนี่ไงดันดันดัน
เฮ้ยดึงออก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 
เฮ้ยนี่ไง
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไฟเทคโอ้โห
โอ้โหงมหอยบอ
โอ้
โอ้
งมหอยบองม
โห
งมหอยบอ
หอยบอ
งมหอยบองมหอยหำบอ
ก็ปล่อยก็ปล่อยมา ก็ปล่อยมาตืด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 
งมหอยบอ งมหอยบอ
กูเมาแล้วกูอ้วกแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
งมหอยหำบอน้องฟองขอหน่อยงมหอยบอ
ก็ปล่อย
งมหอยบ่งมหอยบ่
งมหอยบอ งมหอยหำบอ
งมหอยกับหำบ่งมหอยบ่งมหอยบ่งมหอยหำบ
กูจะอ้วกจะอ้วกว่ะ
่
โอ้จะอ้วกจริงผ่านยังไงวะเนี่ย
โอ้ยจะอ้วกจริงว่ะ
พอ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  กูไม่ไหวจะอ้วกออกก่อนแล้วไม่ไหวแล้วว่ะ
โอ๊ย
ออกตรงไหนวะออกตรงไหนวะ
กูออกก่อนแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหว
เฮ้ยไม่ไหวว่าจะอ้วก
จะอ้วกจริง
ไม่ไหวแล้ว
ไหนพี่
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
พี่
เอา
ปิดไปอย่างนี้แหละ
ไอ้กูจะอ้วก
ปิดไว้ปิดไว้เอาปิดละเอาไปก่อน
อย่าออกมา อย่าออกมา
ผับปิดละผับปิดละผับปิดแล้วออกก่อน
พี่ออกทางไหนกันนะ
อย่าบอกนะกูทำทุกอย่างมาเพื่อเข้าผับเนี่ย
ใช่
ทำทุกอย่างเพื่อว่า
ทำทุกอย่างเพื่อเข้าผับ พี่ใหม่มาช่วยปิดพี่ใหม่มาช่วยปิดหน่อยพี่ใหม่มาช่วยปิดผับหน่อยพี่เร็วปิดผับปิดผับ
ปล่อยผมออกไป ปล่อยผมออกไป
หนูยังไม่ถึง18ปล่อยหนูออกไป
เอาเร็ว
ขนอเล็กไม่ดำมาก
หนีบคอหนีบคอหนีบคอโอ้ยหนีบคอหนีบคอ
ปิดไว้
หนีบคอ
นี่คือผ่านแล้วนะใช่ไหมอย่างนี้คือผ่านแล้วใช่ไหม
น่าจะผ่านแล้ว
เออ
เอาคอน้องไปด้วยได้ไหม
ก็อย่าลืมนะผมติดตามพี่ใหม่โซฮานเกมเมอร์แล้วก็พี่ก้อง SFC แล้วก็ฟองหิว atz ด้วยนะครับผม
ทำไมบอกทำไมบอกทำไมกับหำบอ
พอแล้ว โอ้ ไปงมหอยได้ผับมันมาก
แอ
คือ
ที่
พี่
กูทำทุก
เรา
หมูผ่าน
อย่างมา
ทำทุกอย่างเพื่อเข้าผับเหรอ
ใช่ ทำทุกอย่างเพื่อเขาผับงมหอยบอยไง
ต้องมีความพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ
หากคุณดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากพี่ก้อง atz ด้วยนะครับลงคลิปวันเว้นวันนะจ๊ะ
<laughs>